สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติสโมสร เอส ซี ไฟร์บวร์ก สโมสร เอส ซี ไฟร์บวร์กมีรากฐานย้อนกลับไปถึงการก่อตั้งสโมสรฟุตบอล สอง แห่ง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ คือ Freiburger Fußballverein ศูนย์สี่ และ เอฟ ซี Schwalbe Freiburg สโมสรเหล่านี้ได้ผ่านการเปลี่ยนชื่อและการรวมกันหลายครั้ง จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง จึงได้รวมตัวกันและก่อตั้งเป็น Sportclub Freiburg โดยใช้สัญลักษณ์หัวกริฟฟอนหรือ Griffin Head เข้ามาด้วย ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง องค์กรที่มีอยู่เดิมส่วนใหญ่ในเยอรมนีถูกยุบ สโมสรจึงได้รับการจัดตั้งขึ้นใหม่ และถูกเรียกว่า วี เอฟ แอล ไฟร์บวร์กชั่วคราว ก่อนที่หน่วยงานยึดครองของฝรั่งเศส จะอนุญาตให้สโมสรกลับมาใช้ชื่อเดิมได้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ส่วนฟุตบอลของสโมสรก็แยกตัวออกมาเป็นนิติบุคคลที่แยกต่างหากอย่างเป็นทางการ ยุคสำคัญและผู้จัดการทีมในตำนาน ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ สโมสรใช้สนามเหย้าชื่อว่าชวาชวาลสตาดิออน ซึ่งก่อนหน้านี้รู้จักกันในชื่อไตรซามสตาดิออน และได้เปลี่ยนไปใช้สนามใหม่ที่ทันสมัยกว่าคือยูโรปาพาร์คสตาดิออนในเวลาต่อมา สโมสรเคยมีผู้จัดการทีมที่คุมทีมยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเยอรมัน คือโฟเกอร์ฟิงเคอร์ ซึ่งคุมทีมในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันเจ็ด ฟิงเคอร์เป็นผู้นำทีมขึ้นสู่บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และนำทีมจบอันดับสูงที่สุดตลอดกาลในอันดับที่ ห้า ของลีก ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นอกจากนี้ยังได้นำทีมลงแข่งขันในรายการยุโรปครั้งแรกในยูฟ่าคัพเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ด้วย อีกหนึ่งผู้จัดการทีมที่สร้างยุคสมัยให้กับสโมสรคือคริสเตียน ชไตรช์ซึ่งเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด และกลายเป็นตำนานของสโมสรและบุนเดสลีกา สไตรช์เคยเป็นโค้ชทีมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีมาก่อน และเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับการปั้นเยาวชนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ความสำเร็จในลีกและฉายา ฉายาหลักของไฟร์บวร์กคือไบรส์เกาบราซิเลียนเนอร์หรือชาวบราซิลแห่งไบรส์เกา ซึ่งมาจากชื่อเต็มของเมืองคือไฟร์บวร์กอิมไบรส์เกา ส่วนคำว่าบราซิเลียนเนอร์มาจากสไตล์การเล่นที่น่าดึงดูดใจของสโมสรในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งมักถูกเชื่อมโยงกับทีมชาติบราซิล ความสำเร็จในลีก ชนะเลิศ สไวเทอร์บุนเดสลีกาหรือ สอง บุนเดสลีกา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สองพันสอง ถึง สองพันสาม สองพันแปด ถึง สองพันเก้า และ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ลีกระดับล่างอื่น ๆ ได้แก่ โอเบอร์ลีกาบาเดนเวอร์เทมแบก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อามาเตอร์ลีกาซุดบาเดน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และ หนึ่งพันเก้าร้ เจ็ดสิบแปด และ Verbandsliga Südbaden หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ผู้เล่นคนสำคัญในประวัติศาสตร์ โยอาคิมเลิฟ เป็นผู้ทำตะกรูสูงที่สุดตลอดกาลของสโมสร ทำได้ แปดสิบเอ็ด ประตูใน สองร้อยห้าสิบสอง เกม และเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันในเวลาต่อมา ซูไมล่า กุลิบาลี เข้ามาร่วมทีมในปี สองพัน และเป็นกัปตันทีมในปี สองพันหก มัทธิอัส กินเทอร์ มาจากศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสร และติดทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบสอง และได้แชมป์ฟุตบอลโลกกับเยอรมันในปี สองพันสิบสี่ ในขณะที่ยังเป็นผู้เล่นของไฟร์บวร์กด้วย คริสเตียน กึนเทอร์ เป็นผู้ที่ลงเล่นให้สโมสรมากที่สุด สามร้อยสอง นัด นิลส์ ปีเตอร์เซน เป็นผู้ทำประตูในบุนเดสลีกาให้กับสโมสรมากที่สุด หกสิบเก้า ประตู ปรัชญาและศูนย์ฝึกเยาวชน ไฟร์บวร์กมีชื่อเสียงในด้านปรัชญาความต่อเนื่อง และความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เล่นเยาวชน โดยการตั้งโรงเรียนฟุตบอลไฟร์บวร์กขึ้นมาในปี สองพัน ความสำเร็จที่สำคัญที่สุดของศูนย์ฝึกเยาวชนคือ การคว้าแชมป์ ยู สิบเก้า เยอรมันแชมเปี้ยนชิพในปี สองพันแปด โดยมีคริสเตียน ชไตรช์เป็นโค้ชในขณะนั้น และผู้เล่นชุดนั้นมีผู้ที่ก้าวไปเล่นในบุนเดสลีกาหลายคน ความสำเร็จอีกอย่างคือการคว้าแชมป์ ยู สิบเก้า เดเอฟเบ โพคาลได้ถึง หก ครั้ง ทำให้เป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดในการแข่งขันรายการนี้ สโมสรให้ความสำคัญกับการนำผู้เล่นที่มาจากศูนย์ฝึกเยาวชนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จอย่างยั่งยืนของสโมสร
ยุคสมัยแห่งการสร้างรากฐาน โฟเคอร์ฟิงเคอร์ Volker Finke Era คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันเจ็ด ยุคของโฟเคอร์ฟิงเคอร์ถือเป็นยุคทองแรก และเป็นช่วงที่ทำให้สโมสรได้รับการยอมรับในระดับประเทศ ฟิงเคอร์เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และคุมทีมยาวนานถึง สิบหก ปี ทำให้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมที่คุมทีมยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเยอรมัน การขึ้นสู่บุนเดสลีกาครั้งแรก แชมป์สองบุนเดสลีกาครั้งแรก คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง เก้าสิบสาม ฟิงเคอร์นำทีมคว้าแชมป์ลีกดิวิชั่น สอง และเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ความสำเร็จสูงสุด คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบห้า ในฤดูกาลที่ สอง ในบุนเดสลีกา ฟิงเคอร์นำไฟร์บวร์กจบที่อันดับที่ สาม ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดตลอดกาลของสโมสร จนกระทั่งคศ สองพันสิบสาม ผลงานอันน่าทึ่งนี้ทำให้พวกเขาได้รับฉายาไบสกาวไบซิเลียน ชาวบราซิลแห่งไบสกาว เนื่องจากสไตล์การเล่นที่น่าตื่นเต้น และเปิดเกมรุกอย่างมั่นใจ การลงเล่นในยุโรปครั้งแรก ผลจากอันดับที่ สาม ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทำให้ไฟร์บวร์กได้ลงแข่งขันในรายการยุโรปครั้งแรกในยูฟ่าคัพ คือยูเอฟ่าคัพในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก วงจรขึ้นลง ตลอดช่วงเวลาของฟิงเคอร์ สโมสรต้องประสบกับช่วงเวลาการตกชั้น และเลื่อนชั้นหลายครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของทีมเล็กที่มีทรัพยากรจำกัดในบุนเดสลีกา ตกชั้นและเลื่อนชั้นกลับมาทันที ทีมตกชั้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเลื่อนชั้นกลับมาในปีคศ หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบแปด แชมป์สองบุนเดสลีกาครั้งที่ สอง คศ สองพันสอง ถึง สองพันสาม หลังจากตกชั้นอีกครั้งในปี คศ สองพันสอง ฟินเคอร์ก็พาทีมคว้าแชมป์สองบุนเดสลีกาอีกครั้งในปีถัดมา แม้จะมีวงจรขึ้นลง แต่ฟินเคอร์ก็ยังเป็นที่จดจำในฐานะผู้สร้างรากฐานและปรัชญาการเล่นที่เน้นฟุตบอลเกมรุกและการสร้างทีมจากศูนย์ฝึกเยาวชน ยุคแห่งปรัชญาและความต่อเนื่อง คริสเตียน ชไต คริสเตียน ชไต Era คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ หลังจากโฟเคอร์ฟิงเคอร์ออกไปในปี สองพันเจ็ด สโมสรได้เข้าสู่ยุคของคริสเตียน ชไตซึ่งเป็นบุคลากรที่เติบโตมาจากระบบของสโมสรอย่างแท้จริง จากโค้ชเยาวชนสู่โค้ชทีมชุดใหญ่ รากฐานในสโมสร ชไตร่วมงานกับไฟร์บวร์กมาตั้งแต่ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยเป็นโค้ชเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ยู สิบเก้า เป็นเวลานานถึง สิบห้า ปี ก่อนจะขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชุดใหญ่ ความสำเร็จด้านเยาวชน ในช่วงที่เป็นโค้ช ยู สิบเก้า เขาพาทีมคว้าแชมป์เยาวชนระดับประเทศหลายรายการ เช่น แชมป์ ยู สิบเก้า เดเอฟเบ โพคาล หก สมัย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและปรัชญาการปั้นดาวรุ่งของสโมสร ผู้จัดการทีมชุดใหญ่ ชไตเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชในเดือนธันวาคม สองพันสิบเอ็ด และกลายเป็นผู้จัดการทีมที่คุมทีมยาวนานที่สุดอันดับที่ สอง ในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกา ความสำเร็จและความมั่นคง อันดับที่ ห้า และยุโรปอีกครั้ง คศ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ในฤดูกาลแรกของเขาอย่างเต็มตัว ชไตนำทีมจบที่อันดับที่ ห้า ของบุนเดสลีกา เทียบเท่าสถิติสูงสุดของสโมสร ทำให้ทีมได้ไปเล่นยูฟ่ายูโรป้าลีก แชมป์สองบุนเดสลีกาครั้งที่ สี่ คศ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก หลังจากตกชั้นในปี สองพันสิบห้า ชไตยังคงอยู่กับทีม และนำทีมคว้าแชมป์สองบุนเดสลีกากลับมาสู่ลีกสูงสุดได้ทันที แสดงให้เห็นถึงความภักดีของความเข้มแข็งทางจิตใจของทีม เข้ารอบน็อกเอาท์ยุโรป ชไตเป็นผู้นำให้ไฟร์บวร์กเข้ารอบน็อกเอาท์ยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรในช่วงหลังๆ การอำลาในเดือนมีนาคม คศ สองพันยี่สิบสี่ ชไตได้ประกาศว่าจะก้าวลงจากตำแหน่งตอนสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเปิดโอกาสให้พลังใหม่และบุคคลใหม่เข้ามานำพาสโมสร สนามเพิ่มและย้ายบ้าน เดรซามสตาเดียน ทัฟคอสวาสตาเดียน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นบ้านของไฟร์บวร์กมาเกือบ เจ็ดสิบ ปี สนามนี้เป็นที่รู้จักกันในนามเดรซามสตาเดียน ก่อนจะเปลี่ยนชื่อตามผู้สนับสนุน สนามนี้มีความโดดเด่น เนื่องจากมีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความจุในลักษณะเป็นขั้นๆ ตามความต้องการของสโมสร ออโรปาพาร์คสตาเดียน คศ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน เนื่องจากข้อจำกัดด้านความจุและมาตรฐานของสนามเก่า สโมสรจึงย้ายไปยังสนามเพิ่มใหม่ที่มีความทันสมัยมากกว่าคือออโรปาพาร์คสตาเดียน ในปี คศ สอง พันยี่สิบเอ็ด สนามใหม่นี้มีขนาดใหญ่ขึ้น และเป็นไปตามข้อกำหนดของ ยูเอฟ่า อย่างสมบูรณ์ ทำให้สโมสรสามารถรองรับการแข่งขันระดับนานาชาติได้มากขึ้น บันทึกสำคัญในการแข่งขันยุโรป ไฟร์บวร์กเป็นสโมสรที่เน้นการเล่นในประเทศเป็นหลัก แต่ก็ได้สร้างความทรงจำในเวทียุโรป ยูฟ่าคัพ และยูฟ่ายูโรปาลีก สโมสรลงเล่นในรายการยุโรปครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และได้เข้าร่วมรายการนี้รวมถึงยูฟ่ายูโรป้าลีกอีกหลายครั้ง ในช่วงคศ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบสาม และช่วงหลังปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา สถิติส่วนบุคคลในยุโรป ผู้ลงเล่นมากที่สุดในรายการยุโรป มัตทีอัส กินเทอร์ ยี่สิบสอง นัด ผู้ทำประตูสูงสุดในรายการยุโรป มิชาเอล เกรโกริช แปด ประตู ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเพิ่มเติม ผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของสโมสร คือโยอาคิม เลิฟ แปดสิบเอ็ด ประตู ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมัน ที่พาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ สถิติการซื้อขาย สโมสรมีชื่อเสียงด้านการซื้อขายผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพสูง โดยสถิติการขายผู้เล่นออกไปในราคาสูงที่สุด มักจะเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นดาวรุ่งจากศูนย์ฝึกเยาวชน เติบโตและย้ายไปสโมสรที่ใหญ่กว่า
คู่แข่งและประวัติศาสตร์สโมสร คู่แข่งระดับรอง เอส ซี ไฟร์บวร์กมีคู่แข่งหลัก สอง ทีมในภูมิภาคบาเดนวิทเทนแบร์ก คือ วี เอฟ บี Stuttgart และ Karlsruher เอส ซี หรือ เค เอส ซี สามเหลี่ยมแห่งความขัดแย้ง ความเป็นคู่แข่งของไฟร์บวร์กกับ สอง สโมสรนี้ ถูกมองว่าเป็นคู่แข่งระดับรอง หรือ Minor Rivalry เนื่องจาก วี เอฟ บี Stuttgart และ Karlsruher เอส ซี ถือว่าต่างฝ่ายต่างเป็นคู่แข่งตัวฉกาจที่สุดของกันและกัน ทำให้ไฟร์บวร์กมักเป็นส่วนเกินในสามเหลี่ยมความขัดแย้งนี้ สถิติที่น่าจดจำ นัดแรกของไฟร์บวร์กในบุนเดสลีกาคือการบุกไปชนะ วี เอฟ บี Stuttgart ด้วยสกอร์ สี่ ต่อ ศูนย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลไฟร์บวร์กจดจำได้เป็นอย่างดี โครงสร้างสโมสรและการเงิน โมเดลที่เน้นแฟนบอล ไฟร์บวร์กมีชื่อเสียงในด้าน โมเดลที่เน้นแฟนบอล ซื่อสัตย์และมีความอดทนสูง ซึ่งเป็นที่ยกย่องในวงการฟุตบอลเยอรมนี ผลประกอบการที่แข็งแกร่ง สโมสรได้รายงานรายรับและกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยมีเงินสดสำรองรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งสะท้อนถึงการบริหารจัดการทางการเงินที่มั่นคง สนามใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สโมสรย้ายไปเล่นที่ยูโรปาพาร์คสเตเดียมซึ่งมีความจุ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ที่นั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สนามแห่งนี้มีจุดเด่นคือการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถสร้างพลังงานได้ถึง สองแสนห้าหมื่น กิโลวัตต์อเวอร์ต่อปี การสืบทอดปรัชญา ยูเลียน ชูสเตอร์ และโรงเรียนไฟร์บวร์ก แม้ว่าสโมสรจะสูญเสียตำนานอย่างคริสเตียน สไตรช์ไปในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่การเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ก็ตอกย้ำถึงปรัชญาที่ยึดมั่นของ เอส ซี ไฟร์บวร์ก การเปลี่ยนผ่านสู่ยูเลียน ชูสเตอร์ การสืบทอดจากคนใน หลังจากการก้าวลงจากตำแหน่งของสไตรช์สโมสรได้แต่งตั้งยูเลียน ชูสเตอร์เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ช
ผู้เล่นเก่าของสโมสร การตัดสินใจนี้มีความสำคัญยิ่งยวดอย่างหนึ่ง เนื่องจากชูสเตอร์เคยเป็นกัปตันทีมของ เอส ซี ไฟร์บวร์กมาหลายปี และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการภายในสโมสรมาอย่างยาวนาน ความต่อเนื่อง การเลือกอดีตผู้เล่นที่เข้าใจวัฒนธรรม และปรัชญาของสโมสรเป็นอย่างดี สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไฟร์บวร์กในเรื่องของความต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากสโมสรอื่น ที่มักจะมองหาโค้ชที่มีชื่อเสียงจากภายนอก Die Freiburger Schule หรือโรงเรียนไฟร์บวร์ก การพัฒนาเยาวชนอย่างจริงจัง ไฟร์บวร์กถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในเยอรมนี ในเรื่องการพัฒนาเยาวชน ภายใต้ชื่อ Freiburger Fußballschule หรือโรงเรียนฟุตบอลไฟร์บวร์ก แหล่งรวมพรสวรรค์ โรงเรียนแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตผู้เล่นที่มีคุณภาพสูง และมีวินัยให้กับทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงผู้เล่นที่ก้าวไปติดทีมชาติเยอรมนีหลายคน เช่น มัทเทียส กินเตอร์ และคริสเตียน กึนเทอร์ ความยั่งยืน ปรัชญานี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ทีมมีผู้เล่นที่มีความผูกพันกับสโมสร แต่ยังช่วยให้สโมสรมีรายได้มหาศาลจากการขายผู้เล่นที่ปั้นขึ้นมาเอง ทำให้มั่นคงทางการเงิน โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินทุนภายนอกมากนัก ข้อมูลเบ็ดเตล็ดสุดท้าย ชื่อทางการ ชื่อเต็มของสโมสรคือ Sports Club Freiburg เอ ฟ เอ ฟ ย่อมาจาก Eingetragener Verein แปลว่าสมาคมจดทะเบียน สีและสัญลักษณ์ สีประจำสโมสรคือ แดงและขาว เสื้อเหย้ามักจะเป็นสีแดงสลับขาว หรือลายทางแดงดำ และสัญลักษณ์หัวกริฟฟอน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เก่าแก่ที่สโมสรใช้ตั้งแต่การรวมตัวครั้งแรกของสโมสร
เส้นทางในฟุตบอลถ้วย ดี เอฟ บี โพคาล History เอส ซี Freiburg ได้สร้างประวัติศาสตร์ในรายการ ดี เอฟ บี โพคาล ซึ่งเป็นฟุตบอลถ้วยหลักของเยอรมนี รอบชิงชนะเลิศครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ ความสำเร็จสูงสุดในรายการนี้ คือการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แต่พ่ายแพ้ให้กับอาร์เบไลป์ซิกในการดวลจุดโทษ รอบรองชนะเลิศ สโมสรเคยเข้าถึงรอบรองชนะเลิศมาแล้วหลายครั้ง เช่น สองพันสิบสาม และ สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่จะทำสถิติสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสอง การเดินทางใน ดี เอฟ บี โพคาลมักจะเป็นสิ่งที่นำแฟนบอลและสโมสรให้เป็นหนึ่งเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเล่นกับทีมใหญ่ ๆ ในรอบลึก ๆ สถิติผู้เล่นที่โดดเด่นของสโมสร นี่คือผู้เล่นที่สร้างสถิติสูงสุดให้กับ เอส ซี Freiburg ตลอดประวัติศาสตร์ สถิติการลงสนามมากที่สุดหรือ most appearances อันดับหนึ่งคือคริสเตียนกันเทอร์ กองหลังและกัปตันทีม ลงสนามไปแล้วกว่า สามร้อยแปดสิบ นัดในทุกรายการ อันดับ สอง คือโยอาคิมลาฟ ลงสนามไป สองร้อยห้าสิบสอง นัด อันดับ สาม คือนิโควันเดอร์ฟอส ลงสนามไป สองร้อยสี่สิบเจ็ด นัด สถิติการทำประตูสูงสุดหรือ Top Scorers อันดับหนึ่งคือ โยอาคิมเลิฟทำประตูรวมได้ แปดสิบเอ็ด ประตู อันดับ สอง คือ นิลส์ปีเตอร์เซนทำประตูรวมได้ เจ็ดสิบเก้า ประตู หมายเหตุ นิลส์ปีเตอร์เซนเป็นเจ้าของสถิติผู้ทำประตูสูงสุดในบุนเดสลีกาให้กับสโมสรที่ หกสิบเก้า ประตู และมีชื่อเสียงในฐานะ super sub ในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกา อันดับ สาม คือ โทมัส สตรูสทำประตูรวมได้ เจ็ดสิบห้า ประตู สถิติเฉพาะทางที่น่าสนใจ ผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ลงสนามในบุนเดสลีกาคือโอมามามุชในปี สองพันสิบเจ็ด สถิติการซื้อขายที่ทำกำไรสูงสุด สโมสรประสบความสำเร็จอย่างสูงในการขายผู้เล่นที่พัฒนาขึ้นมาเอง เช่น ชาลาโซยุนคู และลูก้าวาลชมิด ชุดแข่งขันและผู้สนับสนุน ผู้ผลิตชุดการแข่งขัน สโมสรเคยใช้ผู้ผลิตชุดกีฬาหลายรายในช่วงหลายปีมานี้ โดยปัจจุบันใช้ไนกี้ หลังจากเคยใช้แบรนด์ต่างๆ เช่น Adidas และ Hummel ผู้สนับสนุนหลัก ผู้สนับสนุนหลักมักจะมีความเกี่ยวข้องกับท้องถิ่น เช่น Schwarzwald Milk ซึ่งเป็นบริษัทผลิตภัณฑ์นมที่มาจากเขต Black Forest โดยตรง
บริบททางสังคมและภูมิศาสตร์ที่ไม่เหมือนใคร เอส ซี ไฟร์บวร์กตั้งอยู่ในเมืองไฟร์บวร์ก อิมไบรส์เกา ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทางภูมิศาสตร์และการเมือง จุดยุทธศาสตร์ เมืองไฟร์บวร์กตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนฝรั่งเศส ห่างจากเมืองมุนเฮาส์ของฝรั่งเศสไม่มาก และสวิตเซอร์แลนด์ทำให้สโมสรมีฐานแฟนบอลที่มาจาก สาม ประเทศ ได้แก่ เยอรมนี ฝรั่งเศส และสวิตเซอร์แลนด์ ฉายาเก่าแก่ ในช่วงยุค เก้าสิบ ถึงต้นปี สองพัน สโมสรถูกเรียกว่า ฟาสตูนมันชาฟ หรือ ทีมลิฟต์ เนื่องจากมีสถิติการเลื่อนชั้นและตกชั้นระหว่างบุนเดสลีกาหนึ่งและ สอง บ่อยครั้ง ซึ่งเป็นเครื่องสะท้อนถึงขนาดและข้อจำกัดทางการเงินของสโมสรในยุคนั้น คุนต์วีเอ็น หรือสโมสรลัทธิ ไฟร์บวร์กถูกมองว่าเป็นสโมสรลัทธิที่มีความแตกต่างจากทีมใหญ่ในเยอรมนี โดยมีภาพลักษณ์ที่ต่อต้านธุรกิจฟุตบอลสมัยใหม่ เน้นความซื่อสัตย์ ความอดทน และความใกล้ชิดกับแฟนบอลอย่างมาก ความมุ่งมั่นด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม ไฟร์บวร์กเป็นที่รู้จักกันในนาม Green City ของเยอรมนี และสโมสรก็สะท้อนปรัชญานี้ออกมาอย่างชัดเจน พลังงานแสงอาทิตย์ที่สนาม ยูโรปาพาร์คสเตเดียมแห่งใหม่ มีจุดเด่นคือ หลังคาที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสนามกีฬาของยุโรป ในขณะที่ก่อสร้าง ซึ่งตอกย้ำถึงความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมของสโมสร ความรับผิดชอบต่อสังคม สโมสรมีโครงการทางสังคมมากมาย และเป็นหนึ่งในสโมสรที่พยายามรักษาราคาตั๋วเข้าชมให้อยู่ในระดับที่จับต้องได้ เพื่อให้แฟนบอลทุกคนสามารถเข้าถึงการแข่งขันได้
การก่อตัวและวิวัฒนาการของชื่อสโมสร รายละเอียดสุดท้าย รากฐานของสโมสรเกิดจากการรวมตัวกันหลายครั้งคือ ไฟร์บวร์กฟุตบอลเฟรนศูนย์สี่ ก่อตั้งในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เอฟ ซี ชวาเบ้ไฟร์บวร์กก่อตั้งในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สโมสรทั้งสองสโมสร รวมตัวกันในปี พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า และใช้ชื่อว่า สปอร์ตคลับไฟร์บวร์ก ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สโมสรถูกจัดตั้งขึ้นใหม่ ภายใต้ชื่อชั่วคราว วี เอฟ แอล ไฟร์บวร์ก ก่อนที่ทางการฝรั่งเศสจะอนุญาตให้กลับมาใช้ชื่อสปอร์ตคลับไฟร์บวร์กอีกครั้ง ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม